วินาที
สวัสดีครับเพื่อนๆคนบ้าเกมทุกๆคนพบผมนนเอเกมมิ่งกันอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมจะมาลงเล่นกับฮีโร่ที่มีชื่อว่า biron นะครับในตำแหน่ง offlane ครับวันนี้กดมาสองคนกับน้องพลนะครับ เป็น rogue นะครับในตำแหน่ง jungle ครับเพื่อนในทีมที่เหลือครับก็จะมีหมิงเป็นโรมมิ่งนะครับเวลไฮเป็น carry ครับ ตูเลนเป็นเลนกลางนะครับตูเลน skin ใหม่ด้วยครับ
ยินดีต้อนรับสู่ rov
ช่วงนี้เห็นกันเยอะมากครับตูเลน skin นี้ เกมนี้ต้องมาชนเลนกับ เอมิลี่นะครับรู้สึกว่าค่อนข้างจะแพ้ทางเอมิลี่นะครับตัวนี้
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ของที่จะออกในเกมนี้นะครับหนึ่งเป็นรองเท้ากันสถานะนะครับสองเป็น Broken Spear นะครับ สามเป็น The Minisher นะครับ สี่เป็น Shield of the Lost นะครับชิ้นที่ห้าเป็น Oni Arm นะครับและชิ้นสุดท้ายเป็นเกาะเกิดนะครับ เกมนี้นะครับโดนกดตั้งแต่ต้นเกมทั้งเกมตลอดนะครับแต่สุดท้ายพลิกชนะได้จะพลิกได้ยังไงไปรับชมพร้อมๆกันในคลิปเต็มได้เลยนะครับ เดี๋ยวบทสรุปผมสรุปให้ฟังกันท้ายคลิปนะครับ ยังไงฝากเพื่อนๆช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆของผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับไปรับชมมาเลยครับ
ให้พายุนำทาง การยอมแพ้เท่ากับความล้มเหลว
First blood!
สุดยอด
น่ารังเกียจเคยเป็นสิ่งที่ผิด
An ally has been defeated. An ally has been defeated.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ตรงไปตรงมา
Dragon and Slayer have appeared.
โอเมกา無限
Slayer has been defeated.
เข้ามา
Dragon has been defeated.
An ally has been defeated. An ally has been defeated. You have been defeated.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
จะเดินหน้าต่อไป จะหนีไปไหน คนไป
An ally has been defeated. Enemy ultimate!
การยอมแพ้
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ทำตัวขี้ขลาด ข้าจะทำสิ่งที่ถูกต้อง
You have been defeated. An enemy has been defeated. Your tower has been destroyed.
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
แม้จะเจอความล้มเหลวข้าก็จะเดินหน้าต่อไป ไม่มีอะไรจะเสีย ไม่มีอะไรที่ต้องกลัว
An ally has been defeated.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ความเชื่อของคนหมู่มากหาใช่ความจริงเสมอไป
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ไอ้ตาสิ้นไป
You have defeated an enemy. An enemy has been defeated.
術式反転。赤。お目が高い。
จะหนีไปไหน
無限。
ข้าจะทำสิ่งที่ถูกต้อง
An enemy has been defeated.
หนีไปไหน สิ่งน่ารังเกียจคุ้นเคยกับสิ่งที่ผิด มีที่ใดที่ซ่อมแขนกลของข้าได้บ้าง
式反転。赤。
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
สำหรับข้าบ้านเกิดก็เหมือนการเดินทางแห่งโชคชะตา มากกว่าบ้านที่ปลอดภัย
รวมตัว
I need reinforcements. การยอมแพ้เท่ากับความล้มเหลว
ฝากดูแลป้อมด้วย
สำหรับข้า เกิดก็เหมือนการเดินทางแห่งโชคชะตา มากกว่าบ้านที่ปลอดภัย
I need reinforcements.
You have defeated an enemy. An ally has been defeated.
ขอโทษด้วย
Slayer has been defeated.
Your team has destroyed a tower.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed. An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower. Shut down. An ally has been defeated.
อัปเกรดเรียบร้อย เข้ามา คิดจะหนีไปไหน
ถอย
Dragon and Slayer have evolved.
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
Enemy double kill. Onslaught.
式反転。
An enemy has been defeated.
ระวัง Dark Slayer ให้ที
ตัวที่ข้าทำสิ่งที่ถูกต้อง คิดจะหนีไปไหน มีที่ใดที่ซ่อมแขนกลของข้าได้บ้าง
Shut down.
มานี่ไป ถอนไปกิน มีที่ใดที่ซ่อมแขนกลของข้าได้
รวมตัว
式反転。
An ally has been defeated.
故乡对我而言，比起避风的港湾，更像是命运的征途。
An ally has been defeated.
Nice assist.
อย่าฝากความหวังไว้ที่ผู้อื่น สายฟ้าและข้าจะพิพากษาทุกสิ่งด้วยตัวเอง มีที่ใดที่ซ่อมแขนกลของข้า
Dark Slayer has been defeated.
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
ขอโทษด้วย
An ally has been defeated.
เชื่อของคนหมู่มาก
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed. An ally has been defeated.
ข้าจะทำสิ่งที่ถูกต้อง
Shut down. An enemy has been defeated. An ally has been defeated. Ultimate.
แม้จะเจอความล้มเหลว ข้าก็จะเดินหน้าต่อไป ที่น่ารังเกียจที่จะคุ้นเคยกับสิ่งที่ผิด
Holy Dragon has been defeated.
สายฟ้านี่
You have defeated an enemy. Your team has destroyed a tower. Enemy ultimate. Shut down.
ขอโทษด้วย
Double kill. You have defeated an enemy.
Dark Slayer ยังไม่เกิด
Aced.
Your team has destroyed a tower.
術式反転。赤。
Your team has destroyed a tower.
สุดยอด
Ultimate.
ครับก็จบลงแล้วนะครับ เป็นไงกันบ้างครับ ก็พลิกมาชนะได้นะครับ เกมนี้ผมก็ขึ้นเป็น Commander สอง สองดาวนะครับ ได้คะแนนเป็น เอ็ม วี พี นะครับ เกมนี้ได้รับ เอ็ม วี พี ไปด้วยสกอร์ สิบเอ็ดจุดสอง นะครับ ได้ได้เหรียญเงิน fighter ไปด้วยนะครับ เกมนี้ นี่ครับ เรามาดูสกอร์ของผมในเกมนี้กันเลยครับ สกอร์เกมนี้ของผมนะครับ ฆ่าแปดตายสาม assist ไปหกนะครับ สกอร์ทีมได้ ยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบเอ็ด พอดีครับ ตีเสมอได้ก็ชนะเลยนะครับเกมนี้นะครับเพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับ ผมจะตอบทุกคอมเมนต์ครับ ยังไงฝากเพื่อนๆช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆของผมด้วยนะครับ ส่วนคลิปนี้ลากันแค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ